สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พบกับอาจารย์โอและอาจารย์ท็อปในรายการ
ยิปซีโอสิริกร
โอสิริกร
สำหรับในรายการของเราในรอบนี้ ท่านอาจารย์โอก็ได้เดินทางมาถึงยิปซีโอสิริกรแล้ว นะ กดแชร์ออกไปแซ่ ท่านอาจารย์โอได้เดินทางมาถึงแล้ว กดแชร์ออกไปแซ่
มีเสียงด้วย
นี่ไงก็แชร์อยู่นี่ไงแชร์ชุดใหญ่เลย
แล้วโอไม่แชร์เลยไง
ก็เห็นแล้วแชร์ มาครับกดแชร์ออกไป เพียงคนละ เก้าพัน เก้าร้อย เก้าสิบเก้า แชร์เพียงเท่านั้น
โอ้ยปวดนิ้วเท้าเว้ย
อะไรอ่ะ
เกากำเริบเปล่าวะ อยู่ๆก็ปวดขึ้นมา แล้วก็หายไปแล้ว เออแปลกนะ อยู่ก็ปวดขึ้นมา จืดเลย แล้วก็ค่อยๆคลายหายไปเอง มันเหมือนมันระบมระบมอยู่ไงไม่รู้อะ เอ๊ะไปกินอะไรนะมาม่าก็
มาม่าแหละมีมีส่วน
เกี่ยวไหม มันเป็นซุปอะ
ใช่
เขาบอกว่าห้ามกินพวกซุปพวกอะไรพวกเนี้ย
ใช่เขาห้าม
คือผงผงของมาม่าเวลาเรา เรา
แล้วไม่กินขนมปังตรงนั้นเล่า
ใส่น้ำ ใส่น้ำร้อนเข้าไปมันก็กลายเป็นซุปใช่ไหม
เอามาขึ้นหิ้งยังขนมปังตรงนั้นเนี่ย
อะไรอ่ะ
ขนมปังวงกลมอ่ะต้องเอามาขึ้นก่อน
อ๋อยังเลยยังไม่ได้ไหว้อะไรเลยเนี่ย
เอาขนมปังมาขึ้นหิ้งก่อนแล้วค่อยค่อยกินเข้าไปคืนนี้เข้าใจไหม
ไม่กินนะคืนนี้อ่ะ
ขนมปังครีมอ่ะ
มันเป็นหวานนะโอ้ไม่อยากกินอ่ะ
แล้วเอาอะไรแล้วจะเอาอะไร
ไม่เอาอะไรทั้งนั้นนะเอาท็อปเนี่ยแหละ
มาครับกดแชร์ออกไปเพียงคนละ เก้าพันเก้าร้อย
เปลองพูดเลยเหรอ
เก้าสิบเก้า แชร์
อืม แหม
เร็วแซ่ แล้ว
กดไลค์กดแชร์ออกไปเพียงคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าแชร์
เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าแชร์
แล้วค่อยพิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นคำถาม
แชร์แล้ว เอามาเดี๋ยวรอประเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวรอให้อาจารย์โอแชร์ให้เสร็จแล้วเดี๋ยวมาตอบให้ นะ
อยากฟังเพลงพิซซ่ารอ กี่นาทีแล้วน่ะ เขาจะเปิดให้โอ้ฟังได้ปะ
ไม่รู้มันอยู่ที่ไหนอะดิ
ต้อง search หาไหม
ต้องเออ search หาน่าจะเจอแล้วเอามาครับ
โอ้ทำไมมันกระจัดกระจายอย่างนี้วะเนี่ย ยูเรเนียน โอ้ น้อยจัง มาใครเข้ามาแล้วนะคะ สวัสดีค่ะเมย์นะคะ อาจารย์ท็อปเมย์สวัสดีจ้าอาจารย์ แชร์แล้วเมย์สี่สิบหกมีเรื่องทุกข์ใจจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีไหมคะ ทุกข์ใจจะผ่านไปได้ด้วยดีไหม
ต้องสวดมนต์เสริมดวงเสริมราศีกับท่านอาจารย์โอ
โอ้ใช่ ไพ่พระขึ้นเลยค่ะ ลองสวดมนต์ดูนะจะดีขึ้นนะคะ จริงๆจริงๆเลยนะ เรื่องเรื่องของตัวเองนะคะ ที่ว่าที่ผ่านมาเนี่ย สมมติเราไม่เรื่องกลุ้มใจเนี่ย เมื่อก่อนเราจะโทรหาเพื่อนใช่ไหมเด็กๆวัยรุ่น
เออ
เราเราพอเราถึงจุดที่เราทำงานอะ เวลาเรากลุ้มใจอะเราไม่สามารถโทรหาเพื่อนแล้วเพื่อนรับสายเราได้
อืม
แล้วพอเราคิดว่าเราทุกข์เนี่ย แล้วเราพนมมือสวดมนต์น่ะ แล้วอธิษฐานจิตอ่ะ คือมันจะเป็นการอะไรรู้ป่ะ ทำให้เราพึ่งพาอาศัยตัวเองได้ แล้วก็สร้างบุญจากความทุกข์ของตัวเองที่มี กลายเป็นข้าง กลายจากบาปในใจกลายเป็นบุญนะคะ อันนี้ดีนะ อันนี้แนะนำเลยนะ
เสริมดวงเสริมราศี
อิงค่ะ คนรักเก่าเขาคิดอยากจะทักเรามาหาเราบ้างไหมคะ ทักมาหาเราบ้างไหม
เขาก็อยากจะทักมานะพูดตรงๆนะความรู้สึกอะนะ
คนรัก
เนี่ยเขาก็อยากจะมีเรานะลึกๆอะนะ
อืมอืมอืม
โดยมีท่านอาจารย์โอมาเป็นประธาน
แชร์แล้วนายจะสอบเข้าม สี่เตรียมอุดมได้ไหม
ไพ่บอกยากลำบากยากเค้นแค้นเหลือเกินครับ คือคุณต้องไปอ่านให้เยอะอะ
ต้องลำบาก แสดงว่าจะต้องอ่านหนัก
มันยากมากมันยากมาก
จะต้องอ่านหนักนะคะ แล้วจะได้ไหม อาอาจจะไม่ได้ด้วยซ้ำเนาะ
ถ้า คุณต้องมีทางเดียวคุณต้องเสริมดวงเสริมราศีด้วยการไปไหว้องค์พระพิฆเนศ
เออ
นะอืม
ที่ไหน
ตรงไหนก็ได้ขอให้ไปไหว้เถอะจุดธูปเก้าดอกอธิษฐานจิตชั้นสูงสุดพิเศษ
หรือไม่ก็เช่าบูชาพระพิฆเนศไปจากเราก็ได้นะคะ เราไปสวดที่บ้านนะ อันนี้เลยดี
ใช่ อืม
นะคะ เป็นของตัวเองเลยนะคะ
อืม
แอนสี่สิบหกพรุ่งนี้ พี่ช้างจะโอนตังให้กี่โมง โอ้ กี่โมงเลยเหรอ
เดี๋ยวดูให้แล้วกันว่าโอนไหมโอนให้ครับแต่ไม่บอกเวลานะโอนให้อะโอน
อันนี้โอว่าน่าจะตอนเที่ยง
แล้วแต่อาจารย์โอบอกตอนเที่ยงว่างั้นนะ
อันนี้มั่วนะ อันนี้เดาเลยล่ะ นะ
แต่แต่มันมีการโอนไพ่มันบอกแค่นั้น
ใช่จะโอนนะคะ
มาครับ
เมย์ขอบคุณค่ะอาจารย์นะคะสาธุ
กดแชร์ออก อืม
สาธุนะ แชร์แล้วอะไรเนี่ย ปิ๊งใช่ไหม คนชื่อสิงโตมองเราเป็นคนยังไงคะ
มอง
เขามองเราเป็นคนขี้กลัว
นะมาครับติดต่อ
หวาดระแวง
อืมอืม
อะไรอย่างเงี้ย ไม่ค่อยไว้ใจใคร
ติดต่อดูดวงกับท่านอาจารย์โอผู้มาเป็นประธานได้ที่ท่านอาจารย์โอที่ Facebook ท่านอาจารย์โอได้โดยตรงนะตามนี้ครับศูนย์ แปด ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เก้า สอง สอง หก สี่ ห้า ศูนย์ เก้า สอง ห้า เก้า สอง เก้า สอง หก หนึ่ง ไอ ดี ไรโอสิริหนึ่งห้านะครับนะ
สนใจดูดวงอย่างละเอียดถามไม่อั้นไพ่ยิปซีไพ่เทพพลังจิตตรวจองค์ตรวจเทพ รับขันครูณหน้าทองสาริกาลิ้นทองเสริมดวงเสริมราศี พิธีกรรมทุกชนิดตั้งศาลถอนศาลบวงสรวงเปิดกิจการร้านค้าโรงงานโรงแรม จำหน่ายเทวรูปเครื่องรางของขลังวัตถุมงคลต่างๆและเศียรครูค่ะ อาจจะขอบคุณกันใหญ่เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกคนเหมือนกัน
ท่านอาจารย์โอผู้มาเป็นประธานกันไปแล้ว
และอาจารย์ท็อปเป็นผู้ดูแลนะคะทำไมจะต้องเงยหน้าไปหาด้วย
เอาประธานไงเอาเอากดแชร์ออกไปแล้วมาชื่ออะไร
อ่ะบลูค่ะ
อืม
สามสิบสองผู้หญิงชื่อยุ้ยที่คุยกันเขาชอบหรือรักผมไหมครับ
ก็รู้สึกดีมีเมตตามหานิยม ไพ่ดีนะ
เขาอยากแต่งงานนะคุณนะ
ไพ่ดีนะปัจจุบันนี้นะ
รักจริงหวังแต่งเลยนะคะอันนี้ไพ่แต่งงานขึ้นนะ
ไพ่มีอิทธิพลภายในสามวันนะครับนะไพ่ดี
หรือหรือว่าเขาแต่งงานแล้วคะ อันนี้มีสองอย่างนะ
อืม เอาเป็นเป็นว่าความรู้สึกดีแค่นั้นจบนะเอาแค่นี้นะผมผมไม่ตีความเป็นอย่างอื่นแล้วนะตีเป็นว่ามีความรู้สึกดีๆมีเมตตามหานิยมนะ
อืม รักจริงหวังแต่ง
โดยที่มีท่านอาจารย์โอ มาเป็นประธานกันไปแล้ว
ขอบคุณมากๆครับผม
ท่านอาจารย์โอ
เราเราดีใจนะที่แบบว่าบางทีเนี่ย มีลูกศิษย์มาถามเราในดูเนี่ยในในรายการเนี่ย แล้วอาจารย์ตอบไปว่าเออมันเป็นไพ่แต่งงานขึ้นมานะ อาจจะสร้างเรือนหอแบบว่ามีการ แต่งงานกันเกิดขึ้น เสร็จแล้วเราก็ได้ข่าว ว่าเขาแต่งงานกันจริงๆอ่ะเออมันแปลก
ท่าน ท่านอาจารย์โอ
เราก็ดีใจด้วยนะคะสำหรับหลายๆคน
หมวกเนี่ยอาจารย์โอเอาหมวกอินตราเดียมาใส่นะ
ไม่ใช่หมวกก็เนี่ยแม่ท็อปให้มาไม่ใช่เหรอก็ใช้แล้วเนี่ย
เอา นี่ หมวกหมวกอินตราเดียไง
เอาคุณอันยี่สิบเจ็ดนะคะแฟนเก่ามองทางบ้าน อะไรนะ แฟนเก่ามองทางบ้าน เขามองทำไมคะเหรอ เขาผิดหวังเสียใจอะไรหรือเปล่าคะ
เออ
เหมือนเขาแบบ เสียใจ สูญเสีย ผิดหวังจิตตกอะไรอย่างเงี้ยเสียใจอ่ะร้องไห้อะไรเงี้ย
กดแชร์ออกไปแซ่
ไม่รู้นะไพ่มันขึ้นอย่างนี้นะเราจะเป็นผู้แปลไพ่เท่านั้นนะคะอ่ะ
ไม่มีผู้แชร์
แก้วแก้ว
แก้วไม่มีผู้แชร์ มีแต่มือแปะ ไม่มีผู้แชร์ ต้องมีผู้แชร์อ่ะเดี๋ยวผมทำผู้แชร์ให้ดูก่อนสักเก้าครั้งก็ได้นะ เอาห้าครั้งก่อนไหมห้าครั้งก่อนแล้วกันนะเพื่อไม่เป็นการเสียมารยาท
อันนี้อันนี้เขาถามประมาณว่าคือตอนนี้คนที่เราสนิทและไว้ใจคือเพื่อนน่ะ
อืม
เหมือนจะเอาเราไปนินทาไปบูลลี่เราแล้วก็หนูควรจะทำอะไรคะโดยจะแก้อะไรตรงไหนคะ
คุณต้องมาลงนะ
น่าคุณนั้นน่าจะเครียดมากอยู่เหมือนกันนะคะเนี่ย
ไม่มีผู้แชร์นั้นน่ะ คุณต้องมาลงนะหน้าทองกับอาจารย์โอโดยตรง
ผิดหวังเรื่องอะไรคะเรื่องเราเรื่องงาน อันนี้เราเราดูแค่ข้อเดียวอะค่ะเพจละข้อเดียว
อืม
ทำไงดีล่ะ
ก็เอาเรื่อง
ดูส่วนตัวไหม อยากถามเยอะๆดูถามไม่อั้นนะคะ ดูดวงส่วนตัวมีค่าครูนะคะ ทักแชทมาได้ถ้าสนใจนะ ไพ่ยิปซีอย่างละเอียด ไพ่เทพพลังจิต ตรวจองค์ตรวจเทพนะคะ ข้างหน้านี้ไม่ดูตรวจองค์ตรวจเทพ ไม่ดูไพ่เทพพลังจิตนะ ดูส่วนตัวมีค่าครูเท่านั้นนะคะ ไพ่ยิปซีอย่างละเอียดก็ดูได้นะคะ การงาน การเงิน ความรัก โชคลาภ สุขภาพ การเดินทาง การศึกษานะคะ ถามว่า ติดสินบนอยู่ไหม ตอนนี้หนูมีติดสินบนอยู่ไหม ดูได้ไหม
ติดบนน่ะเหรอ
เออ ดูเป็นไพ่พลังจิตป่ะ
อ๋อไม่ไม่ไม่ดูอะครับถ้าจะ
อันนั้นมันดูไพ่พลังจิต
ถ้าจะดูมาดูส่วนตัวดีกว่าครับนะเริ่มต้นกับผมเพียงพันห้า
คุณ คุณนุ่นถามเรื่องอื่นแล้วกันนะคะ เรื่องอะไรก็ได้การงาน การเงิน ความรัก โชคลาภ สุขภาพ การเดินทาง การศึกษา เพราะว่าเรื่องเกี่ยวกับสื่อองค์เทพ สื่อวิญญาณ สื่อเจ้ากรรมนายเวรอะไรแบบเนี้ย ดูส่วนตัวมีค่าครูนะคะ อาจารย์ท็อปดูฟรีไม่ได้นะคะ ปวดลูกตาไปแปดวัน อ่าคุณดาวสี่สิบไก่เขาหายไปห้าวัน กลับมาทักเขาจะหายไปอีกไหมคะ
ก็หายไปอีกอะครับไม่รู้เป็นเพราะอะไร
เขาเดินทางป่ะ
ไพ่นี้เป็นไพ่อะไรก็ไม่รู้ไพ่ที่แบบ
ไปไปมามาเหรอ
ใช่ไพ่ที่ไม่อยู่กับที่
แชร์ค่ะนุ่นยี่สิบห้าการงานค่ะ
อืม
ร้านที่ทำตอนนี้จะเซ้งสิ้นเดือนนี้จริงไหม ไพ่บอกว่าคุณจะได้เงินก้อนหนึ่งอะไม่รู้เหมือนกันอะนะไพ่ขึ้นอย่างนี้จริงนะคะ ถ้าเซ้งแสดงว่าได้เงิน เขาเซ้งไหมคะ น่าจะคือไพ่บอกได้เงินก้อนหนึ่งอะ
อืม
เนี่ยค่ะ นะ อาจารย์ท็อปเขาบอกว่าแชร์แล้วค่ะขึ้นไหมคะขึ้นแล้วนะคะ คือตอนนี้คนที่เราสนิทและไว้ใจคือเพื่อนเหมือนจะเอาเราไปนินทาไปบูลลี่เราหนูควรทำยังไงทำแก้ไขตรงไหนอะไรยังไง
ไม่คุยซะดีกว่าครับ
อ๋ออันนี้คือตัดขาดไปเลยค่ะไพ่บอกว่า
ตัดขาดทิ้งไปเลยครับ
ไม่ต้องคบหรอกเพื่อนแบบเนี้ยนะ
เออ
ด่าไปได้เลยยิ่งดีนะด่าเขาไปเลย
นะ
อยากมีเรื่องก็แตกหักกันไปเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไพ่ Tower นะคะพังค่ะนะ
อืม
ความสัมพันธ์ไม่ไม่ต้องไปไม่ต้องไปง้อไม่ต้องอะไรเขาแล้วค่ะ ด่าได้ยิ่งดีนะอาจารย์เป็นอาจารย์ก็นะเอาไปพูดว่าเราได้ยังไง
อืม
แต่เราก็ไม่ไม่อยากให้ยุกันไปทะเลาะกันแต่ว่าเพียงแต่ว่าคุณอาจจะ ยังไงอะ ไม่ต้องไปยุ่งกับเขาอะเนาะ
ไม่ ไม่คบเลยซะดีกว่า
ไม่คบอะไม่คบอะเรื่องแบบเนี้ยไม่คบละ
เพื่อนดีเขาไม่มาฆ่ากันหรอกครับผมพูดตรงๆเลยนะ ถ้ามันมีเพื่อนยาก
เขาอย่างนี้เขาไม่นับเป็นเพื่อนค่ะเขาไม่นับเป็นเพื่อนนะแบบนี้เขาเรียกว่า ตัวสนิทใจในชีวิตอืม
อืม
ควรเลิกคบนะคะ ที่พระเขาสวดไงนึกออกไหม อะไรอะ อะไรเสนียจันไรอะไรอะนะ อะไรนะอาจารย์ท็อป ที่เขาสวดอะอะไรเสนียจันไร
อ๋ออ๋อ นั่นแหละอ่ะ
สวดว่าอะไรนะ มีมีมีต่อท้ายด้วย <sighs> อ่ะวันนี้ก็จบรายการเกี่ยวกับการดูดวงไปหมดแล้วนะคะสามเพจ
ไหนดูเด้
สิบห้านาทีแล้วนะเกินเวลาแล้ว
โดยมีท่านอาจารย์โอ
หมดแล้วค่ะไม่มีใครถามแล้วอาจารย์ท็อป
มาเป็นประธานในรายการทุกรอบ ท่านอาจารย์โอก็จะไปเป็นประธานรายการอื่นแล้ว เร็วเซ่อาจารย์โอจะพูดอะไรไหม
ก็หมดแล้วไม่มีไม่ต้องพูดแล้ว
เอาไพ่ยิปซีตำราหนังสือไพ่ยิปซีก็ยังขายอยู่วัตถุมงคลกันเอสมะเร็งนิวเคลียร์นิวตรอนซึ่งสงครามใหญ่ก็ใกล้ใกล้จะเคลื่อนเข้ามาถึงแล้วนะยังไงกัมมันตรังสีก็ต้องถึงเมืองไทยอย่างแน่นอนนะใครจะมาบูชาเหรียญทำน้ำมนต์กับอาจารย์โอก็บอกอาจารย์โอได้เอาหยิบ
อาจารย์ท็อปนี่
โฆษณาเหรียญนี่เร็วเอาเอาเหรียญมา
เอานี่ไงนี่ไงนี่ไงเอาไม่ใช่นะ
อืม
อ่านี่ก็ได้อ่ะ
เอาเหรียญที่คออ่ะนะนี่เหรียญกันกัมมันตรังสีโดยตรงนะครับนะเหรียญทำน้ำมนต์นะครับรักษาทุกโรคนะโดยหลวงพ่อฤาษี
อ่ะ เอาหล่นเลย อืม
โดยหลวงพ่อฤาษีลิงดำแห่งวัดท่าซุงนะครับนะอืม อ่ะไปแล้วครับ